สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะยูริก็จะมารีวิวอันเบโดกันนะ ซึ่งเขาเป็นอัศวินดำอยู่ใน collabo Overlord นะคะ เป็น collabo ที่มาใหม่เลยเด้อ ซึ่งวันนี้นะคะยูริจะมารีวิวเขา เขาเป็นตัวสายพลังนะคะ แล้วก็ skill ที่ 1 ของเขาเนี่ยเขาจะมีเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย 3,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทำให้ศัตรูเนี่ยชะงักไป 4 วินาทีเลยนะคะ แล้วก็ skill ที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นร่าง hyper นะคะ อันนี้จะเลิศกว่านะ ก็จะมีสร้าง barrier ในพื้นที่ 4 วินาที ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 60% ของพลังชีวิตต่อ 1 วินาที ซึ่งเขาก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่เนี่ย 7 วินาทีเลยนะคะ ซึ่งความสามารถของเขาเนี่ย เขาจะได้รับ buff พลังชีวิตนะคะ เมื่อติดตั้ง ranger อย่างน้อย 2 ตัวขึ้นไป แล้วก็อันนี้จะเป็นสถานะใบ้เมื่อออกปฏิบัติการก็คือเขาจะทำลายไอ้เจ้าสายว่องไวอย่างดีเลยนะคะ ใช้ความสามารถนี้กับผู้พิทักษ์หรือว่าบอสในศัตรูชนิดพิเศษบ่ได้เด้อ <laughs> นี่เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ พลังเริ่มต้นของเขาเนี่ยก็โอ้โหเท่าใดนี่หน่วย10ร้อยพันหมื่น10ล้านเลยเด้อ10ล้าน เป็นล้านเลยเหรอพี่อะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> ซึ่งน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นสายพลังนะ มีโจมตีกายแบบเลิศๆแล้วก็แร่เริ่มต้นนะคะ แร่เริ่มต้นที่ได้มาก็คือ 1,560 นะคะยูริก็ใส่ลดแร่ไปน้องเขาก็เลยเหลือแร่ 772 นะคะ แล้วก็เกียร์ช่วงแรกยูริจะใส่เป็นเทียนคริสต์มาสนะ มีเพิ่มพลังโจมตีกาย เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มอัตราความแม่นยำนะคะ แล้วก็ลด cooldown ranger นะคะ ส่วนช่วงที่2ยูริก็จะใส่เกิบให้น้องเขานะคะ เพิ่มความเร็ว ลดแร่ ต้าน skill นะ แล้วก็ใส่เป็นกระดิ่งนะคะ เพิ่มอัตราการใช้ skill เพิ่มหลบ skill แล้วก็ลดแร่นะคะ จัดไป ซึ่งเราจะพาน้องอันเบโดของเราเนี่ยไปลงด่านนะคะ <laughs> ด่านเท่าไหร่ดี ด่านประมาณ 400 แล้วกันนะ เดี๋ยวยูริจะลองลงด่าน 444 ไปเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแบบเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูคล้ายๆกับเอเลนเลยนะ เหมือนเอเลน แล้วก็โทมัสนี่ก็แอบเหมือนอยู่นะ เดี๋ยวต้องกดออกไปดูเพื่อความแน่ใจของเรานะคะ ว่าเขาคือกันหรือเปล่า เขาเหมือนกันไหมนี่ไง จะมียกเลิกอมตะศัตรูชะงัก แล้วทีนี้ก็เคลื่อนที่ไปยังกองทัพด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเคลื่อนที่ไปยังกองทัพเหมือนกัน ยกเลิกอมตะสร้างความเสียหาย เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเลย <laughs> แต่ไม่เหมือนตรงที่โทวะเป็นผู้หญิง เอเลนเป็นผู้ชาย อันเบโดก็เป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้ <laughs> เขาใส่ชุดคนละสีกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะเพื่อนๆยูริจะพามาลองนะคะ ไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งมาที่เรียกว่าถ้าเราใส่อันเบโดเข้าไปกับสายความว่องไวใช่ไหมใช่ไหมน้องอันเบโดซึ่งเป็นสายพลังของเราเนี่ยเขาจะติด critical นะคะ ติด critical นะ ซึ่งเราก็จะไปลองดูกันนะว่าเฮ้ยเขาจะติดจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ยยูริก็เลือกใส่น้องเขาที่มีอันเบโด มีเอลิส มีเบล แล้วก็มีเอลซ่า มีมูนเยลลี่นะคะ ซึ่งยูริเนี่ยจะกดแค่อันเบโดตัวเดียวนะคะ มา เราจะมาดูกันนะว่าน้องเขาเนี่ยจะเป็นยังไง จะมี critical เหมือนกับที่พูดหรือเปล่าอะชิป พลาดมาแล้วหนึ่ง ซึ่งเฮ้ยเขาเคลื่อนที่มายังกองทัพศัตรูจริงๆนะคะ เฮ้ย นี่ไง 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 นี่ เป็นไดติด critical จริงๆด้วยนะคะ ซึ่งปกติอะสายพลังอะเขาจะติด critical แบบน้อยมาก แต่อันเบโดของเราเนี่ยติด critical เพื่อนๆคิดดูมันคุ้มแค่ไหนอะ <laughs> มันเป็นสิ่งที่แบบโอ้ amazing มากเลยนะ <laughs> แล้วก็ดูแบบแอนิเมชันของเขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ เหมือนเขาจะอุ้มกระดูกออกมานะคะ แล้วก็ค่อยๆฟันศัตรูไปโอ้ stun ศัตรูดีมากชะงักแล้วก็แบบเด้ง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 หน้าเด้งหลัง <laughs> เด้งจริงนะคะศัตรูเนี่ยเด้งจริงอ่ะด่าน 444 เลยนะ บ่ธรรมดานะคะบ่ธรรมดานะอันเบโดนะ เดี๋ยวเราจะลองอ่ะเอาด่านลดลงกว่านี้บ้างอ่ะเอาด่านน้อยลงกว่านี้ นี่ด่านบอสไปเลย 432 นะคะ 432 นะ โอเคจัดไป เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเจอบอสจริงๆ ถ้าเขาโหดจริงอ่ะเขาจะสู้บอสได้เว้ยเนี่ยติด critical อีกแล้วนะคะอู้น้องแรงนะ ไม่ธรรมดานะ สมัยนี้หญิงแกร่งนะคะ <laughs> หญิงแกร่งพลาดบ่ได้ นี่เลยนะคะ เขาสู้มากเลยนะ ซึ่งด่านเนี้ยบอสนี่ก็ใช่ย่อยเลยนะคะ บอสแต่ละตัวนี่คือตึงมากเลย แล้วเขาก็ข้ามศัตรูไปนะคะ พยายามแบบ เอ้ยเนี่ยเข้าชิดป้อมแล้วเนี่ย เข้าชิดศัตรูแล้วนะคะ โอ้โห บอสธรรมดาเลยนะอ้อเจ้า <laughs> ไปโดนตัวไหนมาครับเนี่ย ตึงจริงๆนะคะ ตึงจริงๆ ตัวนี้แบบแนะนำเลย <laughs> เป็นตัวที่ยูริรู้สึกว่า เฮ้ย collabo นี้ดีนะเนี่ย ควรจะมีควรจะเก็บนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีแบบ ยังไม่มีเอเลน ยังไม่มีโทวะอย่างเงี้ย ควรจะเก็บเลย เพราะว่าเขาก็ช่วยทีมเราได้ดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปแบบว่าให้มันเสริมกัน เอาไปเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เสริมความสามารถ เอาไป buff กันนะคะ กับเอเลนกับโทวะแบบนี้ก็ได้นะ ดีเหมือนกัน เดี๋ยวยูริจะพาเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยไปลองลงด่าน PVP กันนะ ตอนนี้ยูริอยู่เพชร3นะคะ เราก็อยากรู้ว่า เฮ้ย พอเรามีตัวใหม่มาเนี่ย ตัวใหม่ของเราเนี่ยจะช่วยเสริมทีมเราได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ตื่นเต้วตื่นเต้วมาก ตื่นเต้วมากอ้าย <laughs> มาจัดมา เปิดประเดิมมาด้วยอ้ายบาวอ้ายโทวะอ้ายเอเลน แล้วก็แม่สาวอันเบโดนะคะอ้ายมูนเยลลี่นะ จัดไป กระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว มาแล้วอันเบโดของเรา เดี๋ยวมองแล้วงงลายตาไปหมดเลย <laughs> นี่ไง <laughs> อันเบโดของเราตะลุมตุ้มมงอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่เลยนะคะ โอ้โห เฮ้ย แต่เขาช่วยทีมได้ดีเลยนะเนี่ย เขาตึงนะ ว่าเขาบ่ได้เด้อ เขาแรง เขาแรง <laughs> เขาแรงจริงนะคะ เขากระโดด เขาตะลุมวงเข้าไปแล้วอะ เป็นตัวที่แบบว่าศัตรูตีฝ่ายเราอยู่ดีๆใช่ไหม อันนี้ก็แบบเอาเหมือนวิ่งเอาดาบไปเสียบไปแทงข้างหลังเขาเลยอะ เนี่ยร้ายกาจไม่เบาเลยนะเนี่ย อันเบโด แล้วก็อ้อมหลังไปตีบ้านเขาอีกนะคะ อ้อมหลังกระโดดข้ามไปเลย <laughs> ชูวับชูวับ โอ้โห ตอนนี้เห็นแต่ลูกไฟนะ มองอะไรงงมาก อีลุมตุมมงไปหมดเลย นี่เจอแล้วอันเบโดของเรา ฟาดป้อมเป็นที่เรียบร้อยกับไอเอลินนะคะ ถือว่าช่วยทีมได้ดีเลยนะ เอาอีก เอาอีก สนุกดีค่ะ โอ้โห ทีมนี้ตึงนะเนี่ย มีโอลิเวอร์ มีเอมิเลีย มีเรม รีวาย แล้วก็บาวแสงด้วย อลิกาเมลก็มี โอ้โห อนูบิส เอเลน โอ้โอ้ ตาย ตายไหมเนี่ย ไม่ต้องลอง เราต้องลอง <laughs> เราต้องสู้นะ จัดไปเพื่อนๆทุกคน มา อย่าไปหยอง อย่าไปหยองค่ะเพื่อนๆ พี่น้องแมว มีตัวใหม่ต้องห้ามหยอง แต่เราก็ต้องดูศักยภาพในตัวเรา ต้องดูเกียร์ในทีมเราด้วยนะว่า เฮ้ย เราจะต้องมาลุ้นดวงแล้วแหละว่าเกียร์เรากับเกียร์เขาเกียร์อันไหนจะแน่กว่ากันนะคะ <laughs> หรือว่าตัวเรากับตัวเขาอย่างเงี้ย ตัวไหนจะเลิศกว่ากัน ดูผิวเผินแล้วทีมเราก็ยืนได้นะ ยืนได้ ยืนได้ <laughs> ยูริใส่โดนแน่นอนให้ดาวินชีนะคะ ไอ้นี่ก็ก๊อปเขาเก่งมาซะเหลือเกินนะ <laughs> นี่เลยนะคะ อันเบโดของเรา ตอนนี้น่าจะชิดป้อมเขาอย่างเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อยู่กับเอเลนเลย อยู่ตรงนี้ ป้อมยูริจะตุยไหมเนี่ย เขาก็มีตัวบินนะ แต่ว่ายูริไม่ได้เอาตัวบินมานะคะ เดี๋ยวพัดไปก่อนนะ เลิศ มา จัดไป อันเบโด ไป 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 <laughs> ไปแทงป้อมเขาเลย เนี่ย แล้วเขาก็น้ำแข็งใส่เราด้วย เราก็ต้องแก้ทางไปนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย เราจะฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ เฮ้ย เฮ้ย มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน นี่ไง อันเบโดเสียป้อมแล้ว ไม่รู้เพื่อนๆทุกคนเห็นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้มันตุงมงตุงมงกันมากๆเลยนะคะ เรียบร้อย ให้มันได้แบบนี้ เขามีตัว9ดาวเยอะมากเลยนะเนี่ย ไอเราก็แอบหวั่นๆเหมือนกันนะคะ แสดงว่าตัวใหม่ของเราได้ผลนะ ช่วยเราได้ดีเลยนะคะ ช่วยเรา buff ธง buff ทีม buff เอเลน buff โทอะโอ้โห สุดสุดช่วยเราได้ <laughs> รอบสุดท้ายนะคะยูริจะลองเล่นครั้งสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็จะไปอธิบายคร่าวๆนะคะ ในความรู้สึกยูรินะสำหรับข้อดียูริยังให้ 9 เต็ม 10 นะคะให้ 9 เต็ม 10 ไปเลย <laughs> ส่วนข้อเสียใช่ไหม เขาอาจจะยืนไกลหน่อยนะ แต่พอเขายืนไกลใช่ไหม ยังไงเขาก็กระโดดไปยังฝ่ายหน้ากองทัพศัตรูเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เลยยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะมองเป็นข้อเสียหรือว่าข้อดีวะแต่เท่าที่มองแล้ว คือมันดีมากกว่าเสียนะคะ <laughs> ก็เลยแนะนำนะ ก็เลยแนะนำนี่ เฮ้ยทีมนี้เขาก็ร้ายอยู่นะ เอเลนโดดลุมโดดลุมโดดลุมเลย ทีมนี้เราต้องระวังในการเล่นหน่อยนะคะ เขาแบบเขาชะงักตัวเราดีมาก แล้วก็มีตัดลงตัดแร่ มีพงมีพัด โอ้โห ไอายบะหยอง <laughs> อย่าไปหยอง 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 ไอต้องสู้นะคะ ไอต้องสู้นะ สล็อตเขาแรงนะเนี่ย เอลซ่าเขาก็มี รีไวเขาก็ดี เขามีนัตสึด้วย <laughs> อินุยาชะก็มา เซลลี่ในกายกระต่ายว่าไงของเขาอะเนี่ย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 มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ <laughs> อย่าไปหยองลูกลูกอย่าไปหยอง สู้เขาสู้เขาเฮ้ยเฮ้ย ไปโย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 เฮวเฮวเฮวฮึบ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 นี่มาแล้ว นี่ไง โอ้โห อันเบโด อันเบโดลูกเลิศอยู่นะลูก อือหือ ความสามัคคีคือพลังจริงๆนะคะ <laughs> ความสามัคคีของทีมเราเรียกว่าพลังจริงๆวันนี้น้องเขาก็ได้เฉิดฉายแล้วนะคะจริงๆ ID ยูริเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับที่ปานกลางไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้โหดขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ยูริเนี่ยรีวิวตามความรู้สึกตามภาพที่ยูริเห็นจริงๆ แล้วยูริก็รีวิวในฉบับที่เข้าใจตาม skill ที่เขาให้มาเลยนะคะ เราเห็นแล้วก็ดีจริงไม่จกตานะ จกตาบ่ได้เลยนะคะเพื่อนๆยูริก็แนะนำให้ทุกๆคนมีนะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็ลองสุ่มได้ลองสุ่มได้ เห็นเขาบอกว่า collabo นี้ออกง่ายด้วยนะเพื่อนๆเราต้องลองต้องจัดกันหน่อยแหละมาวัดดวงกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็สามารถบอกกล่าวตักเตือนยูริได้เลยนะคะยูริจะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ยูริเนี่ยได้รับกลางเกมเช็ครหัสเกมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถทักมากลางเกมเช็ครหัสเกมกับยูริได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมเช็คด้วยนะคะเผื่อมีตัวปลอมมาปลอมเราอีก โอ้โห น้ำตาเราจะไหลพรากแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย